วู้ทริปถัดไปนะคะ พักกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ2ใบแล้ววันนี้ก็จะใส่ชุดนี้ เครื่องสำอางพร้อมทุกอย่าง แต่ว่าอาหารเช้าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ต้องกินแบบ <laughs> ขนมปังจากเมื่อวานโอเค วันนี้จะเป็นทริปอะไรนะคะ ก็มารอดูกันนะคะ สวยมาก โรงแรม5ดาวนะคะ อันนี้เป็นเมืองแบบเมืองเล็กๆ แล้วก็เป็นเมืองเก่า แล้วยังไม่รู้เลยค่ะที่มาที่ไปยังไง อยู่ๆก็ได้มา แล้วก็โอเค อยู่ๆก็ได้พักโรงแรม5ดาว อยู่ๆอะไรก็ปุ๊บปั๊บไปหมดเลย <laughs> ก็ไม่ได้ทันได้ตั้งตัวเลย ประมาณว่าเหมือนกับเราเพิ่งรู้วันนี้แล้วพรุ่งนี้เดินทางเลยอะไรเงี้ย ก็เลยได้มาที่นี่นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไปดูกัน สวยๆเจ้าหญิงเจ้าหญิงนะคะ โรงแรมนี้ก็เป็นโรงแรมปราสาทเก่า เคยเป็นปราสาทเนาะ แล้วคือแบบสวยมาก ทุกอย่างจะเป็นแบบเน้นทอง เน้นทอง สวยเวลเวลเวล เนาะทุกสเปคมากค่ะ มันก็สวยมีความเป็นทอง โอเค ติดตามกันนะคะ จะมีอะไรบ้าง น่าสนมาก ไปแต่งหน้าก่อน ยังไม่แต่งอะไรเลยเนี่ย ไป
Hey there, buddy. It's just me again. Came into my mind last night, so I'm just checking in. It's been far too long now since I last saw you, my friend. So happy Christmas from me to you.
คือแบบน่ารักมาก โคตรน่ารักเลย So cute.
I just wish there was some way.
ข้างนอกหนาวมากนะคะก็เลยต้องมานั่งข้างใน หาร้านอาหารนั่งกิน ตอนแรกเดินผ่าน Weihnachtsmarkt เขามีของกินน่าอร่อยมากเลยช่วงนี้เทศกาลแล้วก็ต้องกินที่นั่นสิ แต่ไม่มันหนาวมากๆ คือเรา feel ยังแบบคนไทยอะความหนาวนี้จะกินข้างนอกยืนกินนี่แบบมือนี่แข็งมาก ก็เลยมาหาร้านอาหารกินนะคะ แล้วก็สั่งเมนูแปลกๆไปแล้วเดี๋ยวมาชิมว่า จะเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกก็ โกโก้ร้อน
In jener Nacht, die mich umfängt, darf ich in deine Arme fallen. Und du, der nichts als Liebe denkt, wachst über mir, wachst über allen. Du birgst mich in der Finsternis, dein Wort bleibt noch im Tod gewiss. Liebe Gäste, mit Ihren Fragen können Sie sich gern an uns ehrenamtliche Kirchenführerinnen wenden, die wir vor der Chorbalustrade bereitstehen.
เมืองนี้เป็นเมืองที่เก่า มากๆนะคะ แล้วทุกอย่างยัง คงทนคงกระพันสวยมาก ประตูเขา มีความเป็นรูปตัวซี โหมือแข็ง โอ้โหถุงมือเอาไม่อยู่นะคะ ดูความบันได แบบกว้างใหญ่ไพศาล คือลงไปอ่ะ นึกว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงอ่ะ คือนึกภาพถ้าในสมัยก่อนเขาจะมีม้าไง ดูดิสมัยก่อนเขาสร้าง โอ้โห คือมันอลังมากทุกคน เนี่ย ปี 1866 อันนี้ 1908 อ๋อ โอ้สวยแบบดำ สวยงามมากนะคะ ขลังมาก ขอแตะหน่อย เอ้ยเลิศ เนี่ยมุมนี้สวยมากอะ ตอนนี้4 โมงเย็นนะคะ อีกนิดหน่อยก็ท้องฟ้าจะมืดแล้ว ที่นี่จะมืดเร็วประมาณ4 โมง5 โมง ช่วงหน้าหนาว winter มันก็จะแบบ ตอนนี้มือเป็นน้ำแข็ง <laughs> สวยมากอะ เออ สวยมาก เหมือนในหนังอะ มีของจริงด้วยเหรอ เฮ้ย สมัยก่อนก็มีหัวเป็นงูด้วยเหรอ อ้าวคิดว่ามีเฉพาะในหนัง โอ้
Jingle with me, baby. Jingle with me, baby. Jingle with me, baby.
สวยมาก โอ้ยมังกร โหมีมังกรด้วย แม่นแล้วเนี่ย บ้านเก่าชัดๆโห อันนี้เก่าไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เมืองแบบ เก่าโคตรเก่าของเก่าอะ เที่ยวนึงก็ไม่ครบเลยแบบนี้ โห นี่คือปราสาทแบบ ล้อมรอบเลยทุกคน มันเป็นตึกแบบผอมๆมันนะ แต่เขาสร้างแบบยาว นี่คือบ้านสมัยก่อน เหมือนเจ้าหญิงอ่ะ แล้วเดินระเบียงด้านบนได้ด้วยอ่ะ เนี่ยคือบ้านนะเนี่ย คือสร้างสวยมากอ่ะ โอ้ my god เลย โอ้ my god เลย มันมีการตัดหัวด้วยนะ เนี่ยคิดดูแล้วกัน ว่ามันเก่าขนาดไหน ถ้ายุคตัดหัว อ๋อ เดินเข้าไปสองชั้นปุ๊บระฆังดังหกอัน ปุ๊บ ตัดคอด้านบน ปัก ทุกคน ตอนนี้กลับมาถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้ว หัวทรงพงสภาพหนาวมาก เดี๋ยวเราจะไปอบซาวน่า เพราะที่นี่เขามีซาวน่าสุดพิเศษ มีทุกระบบ มีทั้งแบบแห้งแบบชื้นแบบฟิตเนสแบบอโรมา แล้วก็มีน้ำแข็ง มีทุกอย่าง แล้วนี่ลองค้นกระเป๋าแบบจับของ เฮ้ย มันเย็นมาก นี่คือกระเป๋าที่เราไปเดินอะแล้วแม้กระทั่งกระเป๋าตังค์อะคือเย็นมาก เหมือนเอาไปแช่ตู้เย็น ไม่ใช่ตู้เย็นธรรมดานะคือน้ำเหมือนน้ำเย็นมาก เย็นแบบเย็นคัดสรรพิเศษอะคือจะบอกอากาศข้างนอกคือหนาวมาก ไปสปา ต้องการความอุ่นของอะไรกัน โอเค ไปสปา คือเมื่อกี้สวยมากอะมันเป็นช่วงแบบคริสต์มาสใช่ไหม ทางโรงแรมเขาก็จะแต่งอะไรมาแบบน่ารัก เมื่อกี้ก็ซื้อขนม อร่อย เมื่อกี้ซื้อช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ส้มช็อกโกแลตมานะคะไม่มีหลายผลไม้มาก แต่ว่า หูนี่หนาวเนี่ย แต่ว่าเรา ไม่ค่อยชอบกินผลไม้ชนิดอื่น ก็เลยจัดอันนี้มาเผื่อรอบดึกเผื่อหิว เมื่อคืนหิวแล้วไม่มีอะไรกินแน่ สั่งถั่วมาเยอะมากเลย200 กรัม สั่งแบบพิเศษ อันนี้อร่อยมาก แต่ยังกินไม่หมด เสร็จแล้วนะคะ เสื้อคลุมเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะไป ซาวน่านะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวต้องลบมัสคาร่าออกนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวพอเราอบเสร็จ มันจะไหลออกมาหมดเลย โอเค ซาวน่าที่เยอรมันนะคะ ก็คือยูต้องเปลือยและแก้ผ้าทุกอย่างทุกชิ้น ทุกอนู นะจ๊ะ ซาวน่า ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ก็ต้องชินไปเปื่อยๆนะจ๊ะ ปลอดภัย จ้ะ ไปค่ะ ทีนี้ let's go จริงๆแล้วนะคะ ไปซาวน่ากัน นี่คือความโชคดีไม่มีคนเลยนะคะ ถ่ายแม่งเห็น คนจบ หิวรอบดึกค่ะ สั่งชนิตเซล Wiener Schnitzel มาโอ้ยอันนี้เป็นเบอร์รี่ อันนี้เป็นมะนาวโอ้ยบีบแล้วมันจะได้แบบไม่หกกระเด็น เท่ดี อ่ะ บีบโชว์เลยเทคนิคเขา เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บแซ่บ นี่ก็สั่งน้ำแอปเปิล Schorle มาแอปเปิลซ่า แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ Guten Appetit อร่อยเนื้อหมูทอดเข้ากับแยมเบอร์รี่แคนเบอร์รี่ คือเข้ากันมากค่ะ งงมาก เอาไปก๊อปปี้ทำตามกันได้ สไตล์ฝรั่ง แล้วก็มันฝรั่งกับแตงกวาเปรี้ยวๆดองมันฝรั่งต้มเป็นครีม แล้วก็อะไรบีทรูทเหรอ
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a blanket with the skyline painted in blue. Ooh, yeah, that's what we do.